ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปเลยครับ ทางร้านแจกแล้วครับ แจกข้าวขนมจีนครับ ไปรับได้เลยครับ ตอนนี้ครับ กินนำกันครับ ได้ส่ำใดก็กินนำกันเนาะครับเนาะ ครับ ขอเชิญพี่น้องนายฮ้อยทุกท่านครับ พี่น้องครับ
แม่อองนี่
ของข่อยล่ะจ้ะ
โอ้ ตัวผู้หรือแม่ล่ะนี่ โอ้ ลูกบักหยังนี่
ลูกบักเบิ้มพันล้าน
โอ้ ลูกเบิ้มเพิ่นว่า ลูกเบิ้มเนาะ
แม่มันมานจ้ะ มันดื้อก็เลยเอามันมา
โอ้ นี่พี่น้อง เป็นเถิกน้อย
ไปยอมกับบักเถิก
เนาะ เท่าใดราคาเพิ่น
เปิดไว้ในตลาดนี่แหละจ้ะ 11,500
โอ้ 11,500 เป็นควายเถิกน้อยพี่น้อง ลูกเบิ้มพันล้านเพิ่นว่า
ในตลาดนี่นะ
ราคานี่เนาะ ในตลาดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ส่งเนาะ ของแม่อ่อง เบอร์ติดต่อเบอร์
084 จ้ะ
084
393
393
5164
5164 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง โอ้ แม่บักใหญ่ๆ ก็แม่นตัวนี้ โอ้ บักลำนี่ เถิกลำ จักบาทละพ่อเพิ่นนี่ จักหมื่น โอ้ 50,000 เพิ่นขาย 50,000 พี่น้อง เถิกใหญ่
55,000
55,000 โอ้ บักใหญ่หนึ่งเนาะ
ใหญ่อยู่ดีตัวนี้
เนาะ 55,000 เนาะ แต่ก่อน 80,000 เพิ่นบ่
เออ ที่จริงมันต้อง 80,000 พุ่นเนี่ย
เนาะ ถืกแฮงเนาะ เพิ่นว่าถืกอีหลีว่าซั่น
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว 55,000 ไปเวียดนามพุ่นละ
55,000 เลย
เนาะ ตัวนี้เด้ซั่น ตัวนี้ฮอดหมื่นบ่ ห้อยเนียบ หมื่นเท่าไหร่ 16,000 ไป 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 ขนไปเวียดนามเบิดโลด เพิ่นอ้วน จ่อยเพิ่นบ่ซื้อแล้วพี่น้องเด้อ ห้อยเวียด เพิ่นเอาแต่อ้วนๆ ใหญ่ๆ งามๆ เด้ เพิ่นบ่เอางัวจ่อย งัวจ่อยเอาไปคนไทยเลี้ยงซะก่อน อ้วนซะก่อน จั่งขายให้ลักเขาเจ้า เพิ่นเอาทั้งงัวทั้งควายพี่น้อง นี่ ทั้งงัวทั้งควาย ก็สิเต็มรถคือเก่าละมื้อก็ได้พี่น้อง เจ้าต่อกันอยู่ บ่ได้ยินเสียงดอก เพิ่นจะได้จักบาทแล้วล่ะ
10,000 กับ 500
10,000 กับ 500
จ่ายแล้วนะครับ ตังไปเอาทางร้านค้านะครับ ไปเอากับแม่ค้านะครับ ตังนะครับ ละเอียดหน่อยนะครับ ละเอียดหน่อย
เอาจองกันอยู่หั่นละ
อย่าเซ็นนะครับ ให้เขียนนะครับ
ดึง ดึง
เดี๋ยวมันจะหลง ครับ ก็ขอเชิญนะครับ ช่วงแดนเซอร์รับประทานอาหารนะครับ ใครมีความสามารถครับ ก็ขึ้นมาร้องเพลงได้นะครับ
สามตัว
ของเฮาบ่สามตัวนี่ จักบาทสามตัว
สมหลอด
อันนี้สมแล้ว
หลอดแล้ว เดือนเมษาคลอด
จักบาทละตัวนี้
15
15,000 จ้า ตัวนั้นเด้บาท
โอ้ย นี่นะห้อง
โอ้ สองตัวนี่ 30,000
ตัวนั้น 13 จ้ะ
โอ้ แม่ละ 15 พี่น้อง แม่นี่นั่นสิใกล้สิออกแล้ว ราคาต่อได้เนาะ
ต่อได้อยู่
เบอร์ติดต่อครับ เบอร์
095
095
472
472
5691
5691 เนาะ พี่น้อง ว่ามันใกล้สิคลอดแล้ว โอ้ จะได้ 18 โอ้ 29 ควายเถิกพี่น้อง จะได้ 29 พ่อพันธุ์ เป็นควายเถิก 29 ราคาฮ้อง เขาเจ้าให้แล้ว 25 ขายบ่ได้อยู่ หน้าฮ้าน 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 นั่งอันหางเครื่องถ่าอยู่
ว่าละ มันพอแล้ว
โอ้ย ไปสักคราวจักหน่อย ไปจักหน่อย ไปพอไปเปิดงานเดี๋ยวเพิ่นจักหน่อยไป เออ บ่อายดอก สิอายให้ยังเดี๋ยวนี้ ผู้เฒ่าแฮงเต้นดีตัว หางเครื่อง
ไม่ยังล่ะ มายังล่ะบาดนี้
เอามากินข้าวปุ้น
ว้าย มันสิบ่อืดบ่ มันเทียบไปเต้น
ว่าเพิ่นว่าเพิ่นหนาวอยู่
มันหนาวเด้ล่ะ อย่าไปนี่ อย่าไปเชียร์หัวหน้าหลายเด้
มันหนาวเนาะ
มันหนาว โอ้ย กูเรียนตัวลูกไผ่เด้ มันหนาว
คน
สวัสดีปีใหม่ครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสู่มีเด้อพี่น้องเด้อครับ สุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่ครับ ความสุขมีแก่เจ้าครับพี่น้อง เอ้า ว่าไก่ดินเด้อพี่น้องนะครับ ฟังม่วนๆ นะครับ สวัสดีครับ
เหมือนดินกับฟ้า พี่หนุ่มชาวนาบังอาจคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า เธอมาภูเขา ให้ดินคงเหงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เย้ายวนหลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายุพินมีใจ เปิดตัวไม่มองดู ไม้เจ้าฟ้ามาครองได้ ดินเฝ้าลาไกล สุด
ายฟ้าก็ไปไกล ความบักสิ้นแนวดินมาต่ำมีกำอยู่แล้วแนวฝ่ามันสูงหมายสิบงดึงพันมาหาเบิดปัญญาบ่เอามาได้อันตัวอายคือดินบดานางเป็นนางฟ้าคุณค่าต่างกัน นับวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเรามันต่างกัน ยศศักดินาญาติการาวัน น้ำปนน้ำมันไม่อาจแต่งกันได้เลย แล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้ารักควรคู่เจย ที่มองเจ้าเดินไกลห่างไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้เลย ก้อนดินเฉยเฉยก็เลยก็กินน้ำตา ดินกับฟ้าคือนกกับกามันเดินไต่คุณยางหลงทางสู่ผู้พ่อหูพอดีเจ้าจากพี่บ่หนีอุ่นพอหน่อยดินยังค่อยเห็นขึ้นคุณฟ้าไปสลาเวหาสุขทรงยามาลงถึงดินเสียงใหญ่เป็นสี ไปดีเถิดฟ้าพี่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงใกล้ ขอบคุณที่กาลครั้งหนึ่ง เจ้าโน้มดึงมาร่วมเคียงดินได้ พอเฝ้าลาไกล ดินไม่นินทาฟ้า เลย คำเอ๋ยคนเคยเคียงไกลคำเอ๋ยคนเคยเคียงไกลยามนี้ไกลใจอ้ายบ่ว่าเฮามันเป็นคือดินและฟ้า คุณค่าอยู่ฮักกันเมื่อที่วันเจ้าไกลแห่งพี่เข้าใจดีพี่ไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วมา กาบุญ แล้ว ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายครับสวัสดีครับขอบคุณสวัสดีปีใหม่อยู่ดีแม่สุขสุขคนนะครับเด้อนะครับมีความสุขนะครับขอบคุณหลายๆครับคุณหาเครื่องน้องหาเครื่องสุขสุขคนครับขอบคุณครับ